น้องจำนวนมากนะครับเข้าใจว่าชีวะเนี่ยเป็นวิชาที่อ่านเองได้ แต่ก่อน Krubas ก็คิดอย่างเงี้ยครับตอนเด็กๆก็เลยพยายามอ่านชีวะแต่ละบทแบบใช้เวลานานมากกว่าที่จะอธิบายตัวเองนะครับว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยมันคืออะไรมันคืออะไร แล้วอยู่มาวันหนึ่งพอมาเป็นอาจารย์นะครับก็ตาสว่างพอค้นพบว่าแบบบางทีเราไม่จำเป็นต้องอ่านเองอะบางทีเราสามารถที่จะฟังคำอธิบายดูแอนิเมชันต่างๆ แล้วมัน get เลย เพราะว่าเขาบอกว่าวิดีโอภาพเคลื่อนไหว หนึ่ง นาทีเนี่ยเท่ากับคำอธิบายหนึ่งล้านแปดแสนคำ Krubas ก็เลยลองทดลองด้วยตัวเอง มานั่งดูบทเรียนที่ครูเนี่ยท่านสรุปมาอธิบาย ปรากฏมารู้เรื่องทันทีเลย คือฟัง สิบ นาทีเนี่ย get เลย วันนี้ก็เลยอยากแบ่งปันองค์ประกอบองค์ความรู้แบบนั้นนะกับน้องๆนะครับ วันนี้เรามาดูเรื่องระบบร่างกายระบบหนึ่งกันก็คือโครงสร้างของหูอ่ะมาดูไปพร้อมกันครับ หูเนี่ยเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่รับ vibration vibration คือการสั่นของอากาศ การสั่นอากาศทำให้เกิดเป็นเสียง แล้วหูเรารับการสั่นสะเทือนนั้นแล้วเอามาแปลความหมายว่าเสียงนั้นแปลว่าอะไรนะครับ หูจัดเป็น sensory organ ชนิดหนึ่ง นอกจากตา นอกจากลิ้น นอกจากจมูกนะครับ ทีนี้หูคนเราเนี่ยฝังอยู่ภายในกระดูกกะโหลกที่เขาเรียกว่า temporal bone ตรงนี้ ตรงนี้เขาเรียกกระดูกกะโหลกข้างๆเรียกว่า temporal bone อย่างถ้ากระดูกกะโหลกด้านหลังเรียก occipital bone อันนี้เรียก temporal bone หูเราแบ่งเป็น สาม ชั้นนะครับ ก็คือหูชั้นนอกเราเรียกว่า outer ear outer ear ประกอบด้วยใบหู แล้วก็รูหู ใบหูเรียกว่า pinna pinna นะครับ หรือว่า auricle ภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่า auricle ภาษาอังกฤษเรียกว่า pinna รูหูเรียกว่า external acoustic meatus อันนี้จะเป็นรูปร่างคล้ายๆตัว S เล็กๆกันนะครับ ยาวประมาณ สองจุดห้า เซนบริเวณรูหูเนี่ยเขาก็จะมีต่อมไขมัน sebaceous gland คอยสร้างไขมันมาคอยดักจับสิ่งแปลกปลอมต่างๆ และหนูจะเห็นว่าไอ้สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้พอถูกดักจับมันกลายเป็นขี้หู ขี้หูเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วนะครับ มันจะไหลออกไปเองนะครับ แต่ว่าเวลาพวกแบคทีเรียสปอร์ของรา ฝุ่นละออง เชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันมาสะสมอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แล้วเราทะลึ่งไปเอาไม้แคะหูเนี่ยดันเข้าไปบางที ไอ้พวกสิ่งแปลกปลอมต่างๆ มันสามารถไปที่เยื่อแก้วหูแล้วเราติดเชื้อได้นั้นแพทย์ก็เลยไม่แนะนำให้เอาอะไรเข้าไปแหย่หูโดยเด็ดขาดนะครับนั้นโดยสรุปนะครับ หูของเรามี สาม ชั้น ชั้นนอก outer ear ชั้นกลาง middle ear ก็ประกอบด้วยเยื่อแก้วหู แล้วก็กระดูก สาม ชิ้น กระดูก สาม ชิ้นนี้เรียกรวมกันว่า ossicle แล้วก็หูชั้นใน หูชั้นในจะมีอวัยวะสำคัญอยู่ สอง ชนิด ก็คืออวัยวะรับเสียง และอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ถึงความทรงตัวของร่างกายเรา ถึงแม้เราหลับตาแต่เราเอียงขวาเนี่ยเราก็รู้ตัวว่าเรากำลังเอียงอยู่ เพราะว่ามันมีอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ถึงการทรงตัวนะครับโครงสร้างของหูชั้นในเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทรงตัวหรือเสียงนะครับจะเดินทางไปตามเส้นประสาทสมองคู่ที่ แปด ที่ชื่อว่า auditory nerve เพื่อไปแปลความที่บริเวณ cerebrum ส่วนข้างๆเนี่ยส่วน temporal lobe นะครับเอาล่ะ Krubas กลับมาย้ำอีกสักครั้งนะครับว่าหูเนี่ยหูชั้นนอก outer ear คือใบหูกับรูหู อันนี้ทำหน้าที่ในการรับ vibration จากข้างนอก แล้วส่งเข้าไปต่อที่หูชั้นกลาง ทีนี้หูไอ้ส่วนของใบหูตรงนี้น้องจะเห็นว่าเขาประกอบด้วยกระดูกอ่อนครับ กระดูกที่สามารถพับไปพับมาได้ คล้ายๆกับจมูกเราก็เป็นกระดูกอ่อน ไม่ใช่ bone นะครับ แต่เป็นกระดูกอ่อนที่เรียกว่า fibrous cartilage ดังนั้นใครก็ตามที่อยากจะมีจมูกแหลมขึ้นเนี่ย บางแพทย์บางท่านก็เลยไม่ใช้วิธีเอาซิลิโคนเสียบเข้าไป แต่ใช้วิธีตัดกระดูกอ่อนจากหูเนี่ยไปเสียบจมูกทำให้ไม่เกิดการต่อต้านนะเพราะมันคืออวัยวะชิ้นหนึงของร่างกายเรางั้นถ้าใครบินไปเกาหลีแล้วไปทำจมูกมาเนี่ยจะรู้เลยว่าอ๋อแกไปทำจมูกมาแน่เลย เพราะว่าใบหูจะหายไปเสี้ยวหนึ่งนะครับ อันนี้คือใบหูและรูหูนะอ่ะพูดตามครูบาสนะ อันนี้เรียกว่า auricle ภาษาชีวะเรียกว่า auricle ภาษาอังกฤษเรียกว่า pinna อันนี้เรียกว่า external acoustic meatus มีต่อมไขมันอยู่ คอยสร้างสารไขพวกไขมันเนี่ยมาคอยดักจับสิ่งแปลกปลอมนะนี่คือหูชั้นนอก outer ear หูชั้นกลางประกอบด้วยเยื่อแก้วหู เยื่อแก้วหูเราเรียกว่า tympanic membrane tympanic membrane นะครับ ถ้าเยื่อแก้วหูขาดน้องก็หูตึงใช่ไหมฮะไม่เชื่อลองเอาเข็มหมุดไปเสียบเสียบเสียบรูหูดู อันนี้คือ tympanic membrane นะ เวลา vibration ส่งความสั่นสะเทือนมา ก็จะมาสั่นสะเทือนที่เยื่อแก้วหู ปิ้ง แล้วก็สั่นค้อนทั่งโกลน กระดูกค้อนทั่งโกลน สาม อันเนี้ยเราเรียกรวมกันว่า ossicles ossicle ประกอบด้วยกระดูกค้อน กระดูกทั่งกระดูกโกลน malleus นะครับ incus แล้วก็ stapes malleus incus stapes ค้อนทั่งโกลนนะ จะเห็นว่าตรงนี้ช่วยให้การสั่นสะเทือนเนี่ยขยายสัญญาณการสั่นสะเทือนให้ดังขึ้น ติ้งติ้งติ้งอ่ะดูอีกรอบนะครับ เวลาการสั่นสะเทือนเดินทางเข้ามา ก็มาที่เยื่อแก้วหู ค้อนทั่งโกลน ในที่สุดการสั่นสะเทือนนี้ก็จะไปสั่นสะเทือนที่หน้าต่างที่เขาเรียกว่า oval window หน้าต่างรูปวงรี ตรงนี้คือ oval window เรามาดูภายในกันดีกว่านะว่าเยื่อค้อนทั่งโกลนในที่สุดเขาไปสั่นอะไรครับ ไปสั่น oval window คือหน้าต่างรูปวงรีนะครับ อันนี้คือทางเข้าหลักของเสียงเข้าไปสู่หูชั้นใน เมื่อเราเดินทางเข้าไปที่หูชั้นใน น้องก็เจออวัยวะอยู่ สอง ชิ้น อวัยวะชิ้นที่ หนึ่ง คืออวัยวะที่รับการทรงตัวเราเรียกว่า semi circular canal semi circular canal รับรู้ยามเธอกลิ้งไปข้างในนะครับเขาจะมีของเหลวที่สามารถที่จะทำให้เซลล์ขนหรือ hair cell เนี่ยพับเลี้ยวเบนไปมาได้ที่ครูบาสบอกว่าถึงแม้น้องเอียงหัวและน้องหลับตาน้องก็จะรู้สึกว่าน้องกำลังเอียงอยู่ เพราะว่าไอ้ของเหลวข้างในเนี่ยมันไหลนะครับทำให้ hair cell เกิดการเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่างไปได้งั้นอันนี้คือ semi circular canal รวมความแล้วนะครับ หูชั้นในมีอวัยวะที่รับรู้การทรงตัว และแน่นอนครับต้องมีอวัยวะรับเสียงอวัยวะรับเสียงนะครับคือหลอดรูปก้นหอยที่เขาเรียกว่า cochlea cochlea C O C H L E A cochlea cochlea นี้เนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญที่สุดในการรับเสียงนะครับเวลาการสั่นสะเทือนต่างๆ เดินทางเข้ามาทาง oval window นี่ที่ครูบาเล่านะครับนะเยื่อค้อนทั่งโกลนกระซิบเพียงแผ่วเบา เข้า middle ear เยื่อคอนทางโกลนจากกระดูกโกลนก็จะไปสั่นอะไร ไปสั่น oval window ไอการสั่นสะเทือนนี้พอสั่น oval window เนี่ยคลื่นเสียงก็จะเดินทางทะลุเข้าไปภายใน cochlea ภายใน cochlea นี้นะครับ เรามาดูกันว่าใน cochlea มีอะไร ถ้าเราตัด cochlea แต่ละหลอดออกมา น้องจะเจอชั้นอยู่ สาม ชั้น ไอ้คำว่าชั้น สาม ชั้นเนี่ย ภาษากรีกนะครับคำว่าชั้นคำว่า step มันเขาใช้คำว่า scala scala แปลว่าชั้น ชั้นบนเรียกว่า scala เลยครับ ชั้นบนเรียกว่า scala vestibuli scala vestibuli ชั้นกลางเรียกว่า scala media media แปลว่ากลางนะครับ แล้วก็ชั้นล่างเรียกว่า scala tympani ไหนลองพูดตามครูบานะครับ scala vestibuli scala media และ scala tympani อันนี้คือส่วนของ cochlea ตัดมาเราจะพบชั้น สาม ชั้นคำว่า scala แปลว่า step อีกหนึ่งรอบนะครับ scala vestibuli scala media และ scala tympani โอเค ทีนี้ภายในชั้นกลางคือ scala media จะมีอวัยวะรับเสียงที่เขาเรียกว่า organ of Corti organ of Corti organ of Corti คืออวัยวะรับเสียงอยู่ที่ scala media และ organ of Corti เนี้ยจะถูกปกคลุมด้วย membrane ที่เรียกว่า tectorial membrane มีของเหลวที่เรียกว่า endolymph ขณะที่ scala tympani กับ scala vestibuli จะมีของเหลวจะมีของเหลวนะครับ เรียกว่า perilymph เวลาเกิดการสั่นสะเทือนเข้ามา จะทำให้ไอ้เจ้าบริเวณ perilymph ของไอ้เจ้า scala vestibuli เนี่ยเกิดการสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนนี้ในที่สุดนะครับ ก็จะวกไปวืบทำให้ตรงนี้สั่นสะเทือนด้วย แล้วทำให้ organ of Corti เกิดการสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือน of ของ organ of Corti เป็นยังไง เรามาดูภาพช้าชัดๆกันนะครับ นี่คือ organ of Corti ที่ครูบาทเล่า หนูจะเห็นว่าของเหลวที่ชั้นบนกับชั้นล่างเมื่อไหร่สั่นสะเทือนปึ้ง จะไปทำให้ organ of Corti เนี่ยเกิดการสั่นสะเทือนด้วย ซึ่ง organ of Corti ประกอบด้วยแผ่นที่เขาเรียกว่า basilar membrane ประกอบด้วยเซลล์ที่เรียกว่า hair cell ประกอบด้วยเซลล์นะครับ hair cell ตรงนี้จะมี membrane ที่เขาเรียกว่า tectorial membrane ปกคลุมหัวมันอยู่ เมื่อไหร่เนี่ยไอ้เจ้า perilymph คือของเหลวตรงบริเวณตรงนี้เกิดการสั่นสะเทือนทำให้ basilar membrane สั่นสะเทือน basilar membrane ที่สั่นสะเทือนทำอะไรดีมากครับ ไปทำให้ hair cell อันนี้เรียกว่า hair cell hair cell เกิดการสั่นสะเทือน เมื่อ hair cell สั่นสะเทือนเนี่ยแล้วขนตรงนี้ไปเเกิดการเปลี่ยนรูปร่างโดย tectorial membrane นะครับทำให้มันเกิดการโค้งงอ มันก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นกระแสประสาท vibration หรือการสั่นก็จะถูกเปลี่ยนเป็น action potential หรือกระแสประสาท กระแสประสาทนี้จะเดินทางไปตาม auditory nerve เส้นประสาทสมองคู่ที่ แปด และไปแปลการสั่นที่บริเวณ cerebrum ส่วน temporal lobe และน้องจะเห็นว่าการสั่นสะเทือนถูกเปลี่ยนเป็นกระแสประสาทที่บริเวณโครงสร้างที่เรียกว่า organ of Corti ที่อยู่ตรงกลางนะครับก็คือส่วนของ scala media แล้วก็อยู่ภายใน cochlea นั่นเอง และที่ครูบาสเคยเล่าไปแล้วบ้างนะครับว่าเสียงสูงกับเสียงต่ำนั้น เสียงสูงกับเสียงต่ำนั้นเนี่ยไปอยู่ที่ cochlea คนละที่กัน เช่นสมมติครูบาสบอกว่าตู นะเมื่อไหร่เสียงต่ำเนี่ยเขาจะเดินทางไปลึกของ cochlea เลยไปไปปลายเลย แต่ถ้าครูบาพูดเสียงสูงตู้อันนี้จะอยู่ส่วนต้นๆเท่านั้นเองนะครับงั้นจะเห็นว่าเมื่อไหร่การสั่นสะเทือนเนี่ยเดินทางผ่าน perilymph นะแล้วไปเกิดการสั่นสะเทือนตรงต้นๆนี่คือเสียงสูงนะครับน้องจะเห็นว่านี่คือเรื่องราวของการรับเสียงอวัยวะรับเสียงเราเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะครับ หู the organ of hearing เนี่ยดังนั้นลองค่อยๆ ทบทวนนะครับว่า the organ of hearing ของเรานั้นมี สาม ชั้น outer ear middle ear และ inner ear middle ear ประกอบด้วยเยื่อแก้วหูกระดูกค้อนทั่งโกลน เมื่อเกิดการสั่นสะเทือนไปยัง oval window นะครับ ในที่สุดก็จะส่งการสั่นสะเทือนนั้นเข้าไปใน cochlea ที่ cochlea ก็จะมีส่วนของ step อยู่ สาม ชั้นนะครับ คือส่วนของ scala vestibuli scala media และ scala tympani ของเหลวข้างในเรียกว่า perilymph นะครับ สามารถทำให้เกิดการสั่นสะเทือนภายใน endolymph และทำให้ organ of Corti เกิดการเปลี่ยนแปลง เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ organ of Corti เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงก็คือไอ้เจ้า hair cell ตรงนี้เกิดการเลี้ยวเบน เมื่อไหร่ก็จะเกิดการเปลี่ยน vibration เหล่านั้น ให้กลายเป็น action potential หรือกระแสประสาท ที่จะเดินทางไปตาม auditory nerve น้องๆครับชีววิทยานะครับเป็นวิชาที่เนื้อหาเยอะมาก ที่ครูบาเล่ามานะครับ ถ้าอ่านเองอาจใช้เวลาอ่านบางทีเนี่ยเป็นอาทิตย์ แต่ฟังครูบาปั๊บน้องอาจใช้เวลาฟังเพียงแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้น แต่แน่นอนเวลาฟัง สิบ นาทีเนี่ยมันจะมีศัพท์บางคำที่เราจะต้องไปฟังซ้ำดังนั้นแชร์บทเรียนนี้ไว้นะครับแล้วฟังซ้ำบ่อยๆนะน้องๆพยายามใช้เวลาปิดเทอมให้มีคุณค่ามากที่สุดนะครับ การแข่งขันทางการศึกษาเนี่ยมันเหมือนการวิ่งแข่ง แต่การวิ่งแข่งเนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องรอกรรมการนะครับยิงปืนตุ้มแล้วค่อยวิ่งออกวิ่งไม่จำเป็นครับ เราเริ่มก่อนเราถึงเป้าหมายก่อนแน่นอนดังนั้นขอให้ทุกๆวันเนี่ยน้องเก็บความรู้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับใครอยู่มต้นนะครับเลย Essential หนึ่งถึงสี่ ลุยเรียนเลยใครอยู่มสามแล้วไปลงคอร์สเข้า M วิทขณะที่ใครอยู่มปลายนะครับก็ลงคอร์ส Bio World นะครับบทเรียนทั้งหลายนะครับครูวาจะอธิบายอย่างละเอียด โดยการที่มีภาพเคลื่อนไหว มีการได้ยินเสียงประกอบ แล้วก็มีสื่อต่างๆ ที่ทำให้น้องเข้าใจเร็วที่สุด โดยไม่ต้องเสียเวลาอ่านเอง take care นะครับ สวัสดีครับ